พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวกับผมในเช้าวันอาทิตย์วันนี้นะครับ วันของพระเจ้านะครับ อยู่ในโรมนะครับบทที่ 8 ข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 21 นะครับ พี่น้องที่มีพระคัมภีร์เราเปิดไปด้วยกันนะครับ โรมบทที่ 8 นะครับ ข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 21 นะครับ เพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำใคร คนนั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้า เพราะว่าพระวิญญาณที่พระเจ้าประทานมานั้นจะไม่ทรงให้ท่านเป็นทาส ซึ่งทำให้ตกอยู่ในความกลัวอีก แต่พระวิญญาณของท่านจะทรงให้ท่านมีฐานะเป็นบุตรของพระเจ้า และโดยพระวิญญาณนั้นเราจึงร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบา ที่แปลว่าพ่อ ข้อที่ 16 นะครับ พระวิญญาณนั้นทรงเป็นพยานร่วมกับจิตวิญญาณของเราว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า และถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว เราก็เป็นทายาท คือเป็นทายาทของพระเจ้า และเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ เมื่อเราทนทุกข์ทรมาน ด้วยกันกับพระองค์ ก็เพื่อจะได้ศักดิ์ศรีด้วยกันกับพระองค์ด้วย ข้าพเจ้าเห็นว่าความทุกข์ยากลำบากแห่งสมัยปัจจุบันไม่ควรจะเอาไปเปรียบเทียบกับศักดิ์ศรี ซึ่งเปิดเผยแก่เราแล้วในอนาคต เพราะสรรพสิ่งที่ทรงสร้างแล้วคอยด้วยความปรารถนาอย่างยิ่งให้บุตรทั้งหลายของพระเจ้าปรากฏ เพราะว่าสรรพสิ่งเหล่านั้นต้องเข้าอยู่ใต้อำนาจของอนิจจัง ไม่ใช่ตามใจชอบของตนเอง แต่เป็นไปตามที่พระเจ้าจะทรงให้เข้าอยู่นั้น ข้อที่ 21 นะครับ ด้วยมีความหวังว่าสรรพสิ่งเหล่านั้นจะได้รอดจากอำนาจแห่งความเสื่อมสลาย และเข้าไป ในเสรีภาพและศักดิ์ศรีแห่งลูกๆของพระเจ้า พี่น้องครับ keyword ในวันนี้นะครับ ในจดหมายฝากที่อาจารย์โรมได้พูดถึงนะครับ มีคำอยู่ 3 คำนะครับ ที่อยู่ในพระคัมภีร์ในตอนนี้นะครับ ในโรมบทที่ 8 นะครับ ข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 21 นะครับ คำแรกคือพระวิญญาณครับนะ คำที่2นะครับ คือการเป็นลูกครับของพระเจ้า การเป็นลูกนะครับ และคำที่3ครับ ความรอด พี่น้องครับ เราเห็นคำ3คำนี้นะครับ กระจายอยู่เป็นธีมหลักเลยครับ ในพระคัมภีร์ในตอนนี้นะครับ ที่ผมแบ่งปันในเช้าวันนี้ครับ พระวิญญาณของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ความเป็นลูกของพระเจ้าในชีวิตของเรา ในชีวิตของผู้เชื่อนะครับ และประการสุดท้ายครับ ความรอด พี่น้องครับ ผมจะเริ่มต้นจากความรอดก่อนครับ พี่น้องในโรมนะครับ อาจารย์เปาโลได้เขียนตั้งแต่บทที่ 7 ก่อนมาบทที่ 8 นะครับ อาจารย์เปาโลได้เปรียบเทียบนะครับ 2 สิ่งที่แตกต่างกัน คน 2 ประเภทที่แตกต่างกันครับพี่น้องนะ อย่างที่ผมเคยพูดอยู่หลายครั้งนะครับในโรมนะครับ โรมบทที่ 8 อาจารย์เปาโลพูดถึงผู้เชื่อที่มีชีวิตอยู่ในฝ่ายพระวิญญาณ นะ เป็นชีวิตในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ชีวิตที่อยู่ในพระเยซูคริสต์นะ พระวิญญาณบริสุทธิ์คือพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์เจ้านะพี่น้องครับ นะ ชีวิตที่อยู่ในพระคริสต์ ชีวิตของผู้เชื่อที่มีพระวิญญาณ และ ในโรมบทที่ 7 นะ อาจารย์เปาโลพูดไว้ คือชีวิตของคนที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังพี่น้อง อยู่ฝ่ายเนื้อหนังนะครับ ก็คือคนที่ยังคงดำเนินชีวิตอยู่ใน ในโลกนี้ในฝ่ายเนื้อหนังนะครับตามกิเลสตัณหาของตน ไม่ได้ยอมรับให้พระเจ้ามาเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงในชีวิตของเขาครับพี่น้องคำแรกคือความว่าความรอดก่อนพี่น้องความรอดนี่นะครับเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่ามีอยู่คนอยู่2ประเภทนะครับสุดโต่งอยู่2ขั้ว ที่มักจะเข้าใจผิดเรื่องความรอดนะครับคนประเภทแรกนะครับ มั่นใจในความรอดแบบผิดๆพี่น้อง นะคนประเภทนี้นะครับเป็นผู้เชื่อที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้เชื่อพี่น้องครับและในวันสุดท้ายนะครับเมื่อเขาพบกับพระเยซูคริสต์เจ้า ระวังนะครับเขาอาจจะเจอแบบที่พระเยซูตรัสนะครับในมัทธิวบทที่7ข้อที่23นะครับ พระเยซูบอกอย่างนี้ครับว่าเมื่อนั้นเราจะกล่าวกับพวกเขาว่าคือคนที่ดำเนินชีวิตอยู่ในเนื้อหนังนะครับไม่มีชีวิตอยู่ในพระวิญญาณนะไม่ให้พระวิญญาณเป็นองค์เป็นจอมเจ้านายในชีวิตจริงๆของเขานะครับเมื่อนั้นพระเยซูจะกล่าวกับพวกเขาว่ามัทธิวบทที่7นะครับเราไม่เคยรู้จักพวกเจ้าเลย เจ้าผู้ทำความชั่ว จงไปเสียให้พ้นจากหน้าเราพี่น้องอันนี้คือสุดโต่งขั้วแรกนะครับ คือคนที่คิดว่าเป็นผู้เชื่อนะคิดว่าได้รับความรอดแล้ว และในขณะที่ตัวเองนั้นยังดำเนินชีวิต นะอยู่ในความโลภอยู่ใน สิ่งต่างๆนะครับที่ ไม่รู้จักพระเจ้าดำเนินชีวิตเหมือนคนไม่รู้จักพระเจ้าไม่มีพระวิญญาณในชีวิต นะไม่ได้มีชีวิตที่ยอมในความรอดจริงๆพี่น้องครับนะให้พระเจ้าเข้ามาครอบครองชีวิตเขาอย่างแท้จริงนะครับ ระวังนะครับคุณกลุ่มที่หนึ่งนะครับความมั่นใจในความรอดแบบผิดๆพี่น้อง กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งสุดโต่งอีกกลุ่มหนึ่งนะคือเป็นผู้เชื่อครับที่ยอมจำนนกับพระเจ้ามีชีวิตอยู่ในพระวิญญาณพี่น้องแต่ถูกหลอกพี่น้อง ถูกหลอกให้มีความสงสัยยังคงสงสัย นะยังคงไม่มั่นใจ ด้วยอาจจะด้วยจากเหตุบาดแผลในเหตุการณ์ในอดีตของชีวิตนะครับ เรื่องทุกโศกที่อยู่ในชีวิตบางเรื่องนะครับบางด้านนะความซึมเศร้าบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขานะครับที่เขายังไม่หลุดพ้นออกมาครับเขายังมีความสงสัยว่าเอ๊ะเรายังได้รับความรอดไหมเรายังเป็นลูกพระเจ้าอยู่ไหม ยังสงสัยว่าเอ๊ะพระเจ้ายังอยู่ในชีวิตของเราอยู่หรือเปล่าพี่น้องนะ ทั้งที่ตัวเองนะครับได้รับความรอดแล้วครับนะเพราะว่าเขาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้านะให้พระเยซูเป็นองค์จอมเจ้านายในชีวิตของเขานะครับและยอมที่จะกลับมาครับกลับใจใหม่จากความบาปกลับใจใหม่จากความบาปนะครับเข้ามาในแผ่นดินของพระเจ้ารับการช่วยรับการไถ่ของพระเยซูที่ไม้กางเขนแม้อย่างนั้นก็ตามนะครับเขายังมีความสงสัยครับนะยังมีความรู้สึกว่า ยังเป็นได้รับความรอดอยู่หรือเปล่านะคนสองประเภทนี้พี่น้องครับเรื่องอันที่หนึ่งครับเรื่องความรอด keyword ที่สองครับเรื่องพระวิญญาณพี่น้อง พระวิญญาณนะครับในข้อที่14นะครับ ข้อที่14บอกว่าเพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้านำใครคนนั้นก็จะเป็นบุตรของพระเจ้า จริงๆแล้วข้อที่14นะครับถ้าจะอ่านในบริบทต้องอ่านข้อที่13ควบไปด้วยพี่น้อง เพราะพระคัมภีร์เริ่มต้นข้อที่14ด้วยคำว่าเพราะว่าแสดงว่ามีประโยคก่อนหน้านั้นอยู่พี่น้องครับ ถ้าเราอ่านข้อที่13นะครับอาจารย์เปาโลเปรียบเทียบเลยครับ ถึงชีวิตฝ่ายเนื้อหนังกับชีวิตฝ่ายพระวิญญาณพี่น้องข้อที่13นะครับบอกว่า เพราะว่าถ้าท่านดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังแล้วท่านจะต้องตาย แต่ถ้าท่านดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณ ท่านทำลายกิจการของร่างกายท่านก็จะดำรงชีวิตได้ พี่น้องครับชีวิตที่นำโดยพระวิญญาณความหมายในข้อที่14จึงหมายความว่าพระวิญญาณที่นำเราในการทำลายกิจการของร่างกาย หมายถึงทำลายกิจการของความบาปนั่นเองพี่น้องครับ ร่างกายที่เราดำเนินชีวิตโดยที่มีพระวิญญาณครับนำเราให้ทำลายให้กำจัดนะกิจการของร่างกายคือกิจการของเนื้อหนังความบาปในชีวิตของเรานั่นเองครับ อาจารย์เปาโลกันบอกว่าพระวิญญาณที่อยู่ในชีวิตของผู้เชื่อนะครับหมายสำคัญที่แสดงออกมาก็คือว่าความบาปของเขาจะค่อยๆถูกทำลายไปพี่น้องนะชีวิตของผู้เชื่อที่ดำเนินชีวิตอยู่ในพระวิญญาณครับ เขาไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ฝ่ายเนื้อหนังอีกต่อไปที่ต้องตาย แต่เขาดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณที่ช่วยเขาครับในการกำจัดฆ่า กิจการของร่างกายทิ้งหรือกำจัดฆ่ากิจการของเนื้อหนังหรือนั่นคือความบาปนั่นเองครับอย่างที่ผมบอกนะครับเนื้อหนังที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่า ร่างกายเนื้อจริงๆของเราไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอาจารย์เปาโลเปรียบเทียบว่าเนื้อหนังคือกิเลสตัณหาคือความบาปในชีวิตของเราพี่น้อง เนื้อหนังไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับนะขอบคุณพระเจ้าครับแต่ว่าความบาปเป็นสิ่งที่ผิดพี่น้องร่างกายไม่ผิดนะครับความบาปในร่างกายเป็นสิ่งที่ผิดพี่น้องครับและพระวิญญาณนี่แหละครับของผู้เชื่อที่ดำเนินชีวิตอยู่ในพระวิญญาณให้พระวิญญาณนำชีวิตของเขาให้พระวิญญาณมาเป็นองค์จอมเจ้านายในชีวิตของเขาครับดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณไม่ได้ดำเนินชีวิตตามใจปรารถนาของเนื้อหนังของตัวเองอีกต่อไปพี่น้องนี่คือความหมายที่อาจารย์เปาโลบอกนะครับคนคนนี้แหละครับเขาจะได้ชีวิตพี่น้องพระวิญญาณของพระเจ้าจะนำเขา ประการที่2เลยครับ อันแรกนะครับพระวิญญาณจะนำชีวิตเขาครับให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิต นะเขาดำเนินชีวิตอยู่กับพระเจ้าแล้วอยู่กับพระวิญญาณความบาปค่อยๆหลุดหายไปนะครับประการที่2นะครับพระวิญญาณนี้นะครับจะเป็นผู้ที่นำเขา ให้เขามาเป็นลูกของพระเจ้าพี่น้องอาเมนนะครับคนคนนั้นก็เป็นลูกของพระเจ้าแล้วพี่น้องครับและก็ในข้อที่16นะครับ บอกว่าพระวิญญาณนี่แหละครับจะเป็นพยานในใจของเรา ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าอาเมน ความหมายว่าเป็นลูกของพระเจ้านะครับในข้อที่15ครับ ประโยคนี้บอกอย่างนี้นะครับว่าพระวิญญาณจะทรงให้ท่านมีฐานะเป็นบุตรของพระเจ้า ความหมายว่ามีฐานะเป็นบุตรของพระเจ้านี้ที่หมายความว่าเราเป็นลูกบุญธรรมนะพี่น้องพระเจ้ารับเรา มาเป็นลูกของพระเจ้า อาเมนนะครับพี่น้องครับพระเจ้ารับเราให้มาเป็นลูกของพระเจ้าแม้ว่าเมื่อก่อนเราไม่ใช่ลูกพระเจ้านะพี่น้องเราดำเนินชีวิตฝ่ายเนื้อหนัง นะเราชีวิตที่นำไปสู่ความตายนะที่อาจารย์เปาโลบอกไว้ในข้อที่13เมื่อเราอยู่กับพระเจ้าครับมีพระวิญญาณของพระเจ้าในชีวิตเราดำเนินชีวิตในพระวิญญาณ พระวิญญาณผู้นี้นะครับจะเป็นผู้ที่เป็นพยานและให้รับเราครับให้เราเป็นลูกบุญธรรมของพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าจริงๆพี่น้องครับและมีส่วนรับในมรดกของพระเจ้าด้วยและเรียกพระเจ้าว่าอัปปา พี่น้องผมไม่รู้ว่าเราเรียกพ่อเราว่าไงนะครับคุณพ่อที่บ้านเรานะครับผมเรียกว่าป๊าป๊านะพี่น้องพี่น้องบางคนอาจจะเรียก daddy อาจจะเรียกว่าป๊านะครับนี่คือคำคำนี้ครับคือความสัมพันธ์ในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าจริงๆครับเราสามารถเรียกพระเจ้าเราได้ว่าป๊าป๊านะเรียกพระเจ้าเราได้ว่าอับบา นะก็คือความหมายว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าครับที่พระเจ้าแล้วมีกับเราด้วยพี่น้องสุดทั้งหมดนี้นะครับถ้าใครมีคนถามเราว่าเราเป็นใคร เราเป็นใครเราเป็นคริสเตียนหมายความว่ายังไงนะครับให้เราตอบด้วยความมั่นใจนะครับถ้ามีคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าหรือใครมาถามเราว่า คุณเป็นคริสเตียนคุณหมายความว่ายังไง ตอบอย่างมั่นใจเลยนะครับนะว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าที่พระเจ้ารักและเราเป็นลูกของพระเจ้านะครับที่ยินดีเชื่อฟังทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ในชีวิตของเราอาเมนนะครับพี่น้องครับนี่คือคำตอบของผู้เชื่อนะครับ คุณเป็นใคร นะคุณเป็นคริสเตียนหมายความว่ายังไงนะครับตอบไปด้วยความมั่นใจเลยนะครับด้วยพระวิญญาณที่อยู่ในชีวิตของเราครับว่าเราเป็นลูกที่รักของพระเจ้าและเราเป็นลูกที่เชื่อฟัง นะยินดีกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเราอาเมนนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าพระวิญญาณในชีวิตของเรานะครับจะเป็นพยานให้เราครับว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าและเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วนะครับข้อที่17บอกต่อเลยนะครับว่าเราเป็นทายาทด้วย ความหมายว่าเป็นทายาทคือเมื่อเราเป็นลูกนะครับเรารับมรดกด้วยพี่น้องมรดกจากพระเจ้าครับ มรดกนี้เราได้รับร่วมกับพระเยซูคริสต์เจ้าครับลูกชายคนโต ลูกที่แท้จริงของพระเจ้าครับคือพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้า นะพี่ชายคนโตของเราพี่น้องคือพระเยซูคริสต์เจ้าครับ เรารับทายาทร่วมกับพระคริสต์พี่น้องเพราะเราเข้ามามีส่วนร่วมในลูกของพระเจ้านะครับเพราะพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์เจ้าในชีวิตของเราพี่น้อง อาเมนนะครับเพราะเรารับการไถ่ของพระเยซูคริสต์เจ้าครับเรามาในฐานะพระเยซูคริสต์เจ้าครับพระเยซูปกคลุมเราอยู่เราเป็นลูกของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะพี่น้องครับดังนั้นเราจึงรับมรดกร่วมกันกับพระเยซูคริสต์เจ้าครับที่พระเจ้าประทานให้ นะไม่ว่าจะเป็นศักดิ์ศรีนิรันดร์ที่พระเจ้าประทานให้และพระคัมภีร์บอกนี้นะครับการทนทุกข์ด้วยพี่น้องมรดก คริสเตียนนะครับเราไม่ปฏิเสธการทนทุกข์นะพี่น้องเมื่ออะไรเกิดขึ้นเรารู้นะครับว่าการทนทุกข์ทรมานเพื่อพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นส่วนหนึ่งในการรับมรดกร่วมกับพระคริสต์ด้วยพี่น้องครับ อาเมนนะครับพี่น้องครับพระคัมภีร์บอกชัดเจนนะครับเมื่อเราทนทุกข์ทรมานร่วมกับพระองค์เพื่อที่จะได้รับศักดิ์ศรีร่วมกับพระองค์ด้วยพี่น้องสองส่วนไปด้วยกันครับ suffering นะครับแล้วก็ glory ไปด้วยกันพี่น้องนะ อาเมนนะครับพี่น้องครับ cross ที่ไม้กางเขนและ glory ไปด้วยกันพี่น้องครับการทนทุกข์ของพระเยซูที่ไม้กางเขนเรามีส่วนร่วมด้วยพี่น้องครับในชีวิตในโลกนี้นะครับและชีวิตหน้าที่จะมาถึงศักดิ์ศรีนิรันดร์ที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้ก็เช่นเดียวกันครับเหมือนอย่างที่พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายเราเช่นกันพี่น้องครับอาเมนนะครับพระคัมภีร์พูดสุดท้ายเลยนะครับว่าสรรพสิ่งทั้งหมดนะในข้อที่19ครับรอคอยสิ่งนี้แหละที่เปิดเผยแล้วในยุคสุดท้ายในวาระสุดท้ายครับ คือที่ปรารถนาให้อย่างยิ่งให้บุตรทั้งหลายของพระเจ้าปรากฏขึ้น นี่คือหัวใจนี่คือเรียกว่าสุดยอดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พระเจ้าวางไว้พี่น้องครับซึ่งสำเร็จแล้วครับในพระเยซูคริสต์เจ้าคือปรารถนาให้ลูกของพระเจ้ากลับมานั่นเองพี่น้องมนุษย์กลับมาเป็นลูกของพระเจ้านั่นเองสรรพสิ่งทั้งหมดในการทรงสร้างนะครับทั้งหมดที่พระเจ้าสร้างทั้งหมดรอคอยสิ่งนี้หลังจากที่มนุษย์ล้มลงในความบาปหันหลังให้พระเจ้านะครับรอคอยสิ่งนี้ด้วยความปรารถนาอย่างยิ่งข้อที่19ครับ ให้บุตรทั้งหลายของพระเจ้าปรากฏ อาเมนนะครับพี่น้องครับขอบพระคุณพระเจ้าครับเราเป็นลูกของพระเจ้านะพี่น้องนะนี่คือตัวตนใหม่ในความเชื่อของเรานะครับให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ พระบิดาลูกขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำตอนนี้ในโรมบทที่8ที่มาย้ำเตือนชีวิตของลูก ว่าโดยพระวิญญาณเมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่ในพระวิญญาณไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในเนื้อหนังอีกต่อไป เรามั่นใจในความรอดพระบิดาเจ้าและเรามั่นใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้อยู่ในชีวิตของเรา ในให้เรารับฐานะในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้า รับทายาทเป็นทายาทของพระองค์รับมรดกร่วมกับพระองค์ ร่วมกับพระเยซูคริสต์เจ้าในการทนทุกข์ที่ไม้กางเขนและศักดิ์ศรีนิรันดร์ที่ปรากฏขึ้นในชีวิตหลังความตายการเป็นขึ้นจากความตายและศักดิ์ศรีนิรันดร์ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำในตอนนี้ที่ให้ลูกมีความมั่นใจในความรอดในชีวิตของลูกลูกขอบคุณพระองค์ลูกอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์สำคัญมากครับในการดำเนินชีวิตของผู้เชื่อ ผู้เชื่อไม่สามารถดำเนินชีวิต ในความเชื่อเติบโตกับพระเจ้าได้ครับถ้าปราศจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิต และพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้นะครับ เมื่อเรายอมให้พระวิญญาณนำชีวิตของเราครับนั่งอยู่บนบัลลังก์ใจเราเราไม่ได้นำชีวิตของเราด้วยเนื้อหนังอีกต่อไปพี่น้องเราไม่ใช่มนุษย์ฝ่ายเนื้อหนังนะครับที่จะนำไปสู่ความตายแต่ให้พระวิญญาณนำเราอย่างแท้จริงครับนั่นคือพระวิญญาณที่จะพาเราไปสู่ความรอดโดยพระคุณของพระเจ้านะที่พบแล้วในพระเยซูคริสต์เจ้าและพระวิญญาณนี้นะครับ จะย้ำความมั่นใจเราครับว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าลูกที่พระเจ้ารักและลูกที่ยอมเชื่อฟังทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเราอาเมนนะครับพี่น้องครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับในเช้าวันนี้และนมัสการพบกับพระเจ้าในการนมัสการนะครับมีชีวิตมีการนมัสการที่พระเจ้าพอพระทัยในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าอาเมนนะครับขอบคุณพระเจ้าครับพระเจ้าอวยพรพี่น้อง